สวัสดีครับ ผมเห็นรถสองคัน วิ่งอยู่บนท้องถนนนะครับ คันแรกเป็น Mg EP คันที่สองเป็น Ora Good Cat เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่ครับ เลยเอาภาพที่เขาวิ่งอยู่บนท้องถนนในกรุงเทพนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ เห็นแล้วครับ Mg EP รถที่รัฐบาล subsidize เสร็จแล้วเหลือ เจ็ดแสนกว่าบาท น่าซื้อครับ น่าซื้อ ราคาเต็ม เก้าแสนกว่านะครับ เอาไปทำแท็กซี่ วิ่งแกร็บนี่โอ้ คุ้มสุดๆ เพราะว่า อ่า return rate ต่ำมาก วิ่งได้ สามร้อยโลก็คุ้มแล้วครับ น้ำมันไม่ต้อง ชาร์จ จากไฟฟ้าอย่างเดียว วิ่งฉิวไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ววิ่งฉิวไปแล้วไม่ทันแล้วครับ เตรียมตัวลงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะสแกนนะครับ อีกคันหนึ่งเป็น Ora Good Cat ครับ เจอเมื่อวานบนถนนวิภาวดีรังสิตครับ เมื่อวานผมเห็น Ora Good Cat วิ่งอยู่ข้างหน้า สีสวยครับ เลยขับรถตามเข้าไปดู ปรากฏว่าเขาแวะขับปั๊ม ไอ้เด็กปั๊มก็ไม่รู้เรื่อง บอกให้ไปเติมน้ำมัน ไอ้คนขับเขาก็ไม่ไม่เติม เพราะเขาไม่ได้มาเติมน้ำมัน แต่เมื่อขับ ไปถึงที่สุดแล้ว ปรากฏว่าเขาคงไปซื้ออาหารครับ เพราะว่าเห็นจอดอยู่ที่ข้างร้านอาหาร เนี่ยเขาขับปั๊มมาแล้วแต่ก็โบก แต่ไม่จอดแล้วครับ ไม่ได้เติมน้ำมัน มันเติมแบตเตอรี่ เลี้ยวไปแล้ว เดี๋ยวพอเลี้ยวไปเสร็จเขาก็ไปจอดข้างร้านอาหารที่ปั๊มเชลครับ ผมก็ไม่หยุด ผมก็ไปต่อ แถว ใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมิครับ เห็นสีสวยดี ก็เลยขับตามมาดูเท่านั้นเองครับ ไปแล้วครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จอด อ่า เลี้ยวซ้ายจอด ที่ร้านอะไรนะร้าน อะไรนะเป็นร้านอาหารครับ เขาจอด เขาจอดอ่า Daily to go อะไรนี่แหละ จอดเสร็จผมก็ไปครับ เอามาชมกันสั้นๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ